งบการเงิน ตอน งบกำไรขาดทุน ฟิลเป็นอะไรหน้าดูเครียดมากเลย นั่นน่ะสิ เราเรียนงบกำไรขาดทุนกับอาจารย์วรนุชไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเราช่วยสอน เราเพิ่งเรียนกับอาจารย์น้ำตาลมาเข้าใจมากเลย จริงเหรอ ขอบคุณมากๆเลยนะ งั้นเรามาเริ่มเรียนทฤษฎีกันก่อนนะ งบกำไรขาดทุน หมายถึง งบที่แสดงถึงผลการดำเนินงานของกิจการ ว่ามีผลกำไรหรือขาดทุนสุทธิเท่าไหร่ ประกอบด้วยรายละเอียดของรายได้และค่าใช้จ่าย งบกำไรขาดทุนเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทเหรอ มีสองประเภทนะ ก็จะมี หนึ่ง แบบรายงาน มีรายการแบ่งออกเป็นสามตอนคือ ตอนที่หนึ่ง เป็นส่วนของรายได้ ตอนที่สอง เป็นส่วนของค่าใช้จ่าย และตอนที่สาม คือกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิ สอง แบบบัญชี เป็นแบบที่แสดงรายการเป็นตัว ที ในภาษาอังกฤษ โดยแบ่งออกเป็นสองด้านคือ ด้านซ้ายมือ เดบิต บันทึกรายการเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ด้านขวามือ เครดิต บันทึกรายการเกี่ยวกับรายได้ แล้วแบบรายงานกับแบบบัญชีลงต่างกันมากไหมอ่ะ มันก็จะคล้ายๆกันนะ แต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แบบรายงานจะลงแบบนี้ ในส่วนของหัวงบมีสามบรรทัด ซึ่งส่วนนี้สำคัญมากๆ บรรทัดที่หนึ่งเขียนชื่อกิจการ บรรทัดที่สองเขียนคำว่างบกำไรขาดทุน บรรทัดที่สามเขียนระยะเวลาที่จะทำงบกำไรขาดทุน เขียนคำว่ารายได้ทางด้านซ้ายมือ แล้วนำบัญชีรายได้หลัก และรายได้อื่นๆของกิจการมาลง รายการรายได้ให้เขียนเยื้องไปทางขวามือเล็กน้อย ส่วนจำนวนเงินให้เขียนไว้ทางขวามือ จากนั้นรวมยอดรายได้ทั้งหมด ถัดมานำบัญชีค่าใช้จ่าย เขียนไว้ทางซ้ายมือให้ตรงกับบัญชีรายได้ แล้วนำค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขียนลงไป โดยเขียนเยื้องไปทางขวามือเล็กน้อย พร้อมเขียนจำนวนเงินทางขวามือ แล้วรวมยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมด จากนั้นหาผลต่างระหว่างยอดรวมรายได้และยอดรวมค่าใช้จ่าย ถ้ายอดรวมรายได้มากกว่ายอดรวมของค่าใช้จ่าย ผลต่างก็คือกำไรสุทธิ ถ้ายอดรวมค่าใช้จ่ายมากกว่ายอดรวมรายได้ ผลต่างก็คือขาดทุนสุทธิ ถ้าลงเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วแบบบัญชีเนี่ยเป็นแบบไหนเหรอ แบบบัญชีก็คล้ายๆกันนิดหน่อย แต่อย่างแรกก็ต้องลงหัวงบสามบรรทัด หัวงบสามบรรทัดมีอะไรบ้างเธอจำได้ไหม อืม เอ่อ คือ บรรทัดที่หนึ่งเขียนชื่อกิจการ บรรทัดที่สองเขียนชื่องบกำไรขาดทุน บรรทัดที่สามเขียนระยะเวลาที่จัดทำงบกำไรขาดทุน ถูกต้องจ้า ลงรายการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทางด้านซ้ายมือตามลำดับ และลงรายการเกี่ยวกับรายได้ทางด้านขวามือ รวมยอดรายได้ เขียนกำไรสุทธิทางด้านเดบิต ส่วนขาดทุนสุทธิเขียนด้านเครดิต ถ้ายอดทั้งสองฝั่งเท่ากันก็ถูกต้องจ้า ตัวอย่างก็จะประมาณนี้ อืม แล้วเราจะเอาข้อมูลจากที่ไหนมาใส่ในงบกำไรขาดทุนล่ะ จากงบทดลองไง แล้วเราก็เอาข้อมูลที่เป็นรายได้และค่าใช้จ่ายไปทำงบกำไรขาดทุนได้เลย เริ่มที่แบบรายงาน ในส่วนนี้มีรายได้แค่หนึ่งรายการก็ลงแค่เท่านั้น ส่วนค่าใช้จ่ายมีค่าเช่าสำนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เงินเดือน นำค่าใช้จ่ายทั้งหมดมารวมกัน แล้วนำยอดของรายได้มาหักกับค่าใช้จ่ายก็จะได้กำไรสุทธิ จำไว้ให้ดีนะ ถ้ายอดรวมรายได้มากกว่ายอดรวมของค่าใช้จ่าย ผลต่างก็คือกำไรสุทธิ แต่ถ้ายอดรวมของค่าใช้จ่ายมากกว่ายอดรวมของรายได้ ผลต่างก็คือขาดทุนสุทธิ รวมเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ตามทันไหม ทันทัน โอเค ทีนี้มาตอบแบบบัญชีนะ ค่าใช้จ่ายลงทางด้านซ้ายมือ รายได้ลงทางด้านขวามือ แล้วรวมยอดรายได้เขียนกำไรสุทธิทางด้านเดบิต ส่วนขาดทุนสุทธิเขียนทางด้านเครดิต ถ้ายอดทั้งสองฝั่งเท่ากันก็จะถูกต้อง ก็จะได้ประมาณนี้เลย เข้าใจไหม เข้าใจแล้วจ้า ดีใจด้วยนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะ ไม่งั้นเราแย่แน่ๆเลย เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว เพื่อเป็นการตอบแทน เดี๋ยวเราเลี้ยงขนมนะ จ้า ของฟรีไปดิ รออะไร แหม เก็บอาการหน่อยก็ได้นะ <laughs> ไปกันงบการเงิน ตอน งบแสดงฐานะทางการเงิน คลิม วันนี้เธอช่วยสอนการบ้านเราหน่อยสิ เราไม่เข้าใจ ได้สิแมน แล้วเรื่องอะไรล่ะที่จะให้เราช่วยสอน เรื่องงบแสดงฐานะทางการเงินน่ะ เรายังไม่เข้าใจเลย เธอช่วยสอนเราหน่อยสิได้สิ ก่อนอื่นเราจะบอกความหมายของงบแสดงฐานะทางการเงิน งบแสดงฐานะทางการเงิน คืองบการเงินที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับฐานะการเงินของกิจการ ณ วันใดวันหนึ่ง ประกอบด้วย สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ เปรียบเสมือนเป็นภาพถ่ายของกิจการ ณ วันต้นงวดกับปลายงวด เราพอเข้าใจแล้วคลีน แล้วงบแสดงฐานะทางการเงินมีสองรูปแบบมีอะไรบ้างนะคลีน รูปแบบของงบแสดงฐานะทางการเงินมีสองรูปแบบคือ หนึ่ง แบบรายงาน จะแสดงรายการเรียงตามลำดับของหมวดบัญชี ผลรวมของหมวดสินทรัพย์จะต้องเท่ากับผลรวมของหมวดหนี้สินและส่วนของเจ้าของ สอง แบบบัญชี จะแสดงรายการหมวดสินทรัพย์ทางด้านซ้ายมือ และหนี้สินและส่วนของเจ้าของจะแสดงทางด้านขวามือ และผลรวมของทางด้านเดบิตจะต้องเท่ากับด้านเครดิต แมน เธออย่าลืมนะ เวลาทำงบแสดงฐานะทางการเงิน จะขาดสามบรรทัดนี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือหัวงบ อ๋อ เรารู้แล้วว่าสามบรรทัดนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ชื่อกิจการ สอง เขียนงบแสดงฐานะทางการเงิน สาม วันสิ้นงวดที่ต้องใส่ เก่งมากเลยแมน เฮ้ นี่พวกเธอกำลังติวงบแสดงฐานะทางการเงินกันเหรอ ใช่แล้วแพลว เธอจะมาติวด้วยกันไหม เอาสิ บางจุดเราก็ยังงงๆอยู่ ต้องการคนสอนพอดีเลย แพลวไม่เข้าใจตรงไหนเหรอ เดี๋ยวเราสอน การจัดทำงบแสดงฐานะทางการเงินแบบรายงานน่ะ เขาไม่เข้าใจว่าต้องลงบัญชียังไง เราอะลงทีไรยอดไม่เคยเท่ากันเลย อ๋อ เรากำลังสอนแมนเรื่องนี้เลย เดี๋ยวเราสอนให้นะ เขียนคำว่าสินทรัพย์ แล้วนำบัญชีหมวดสินทรัพย์ ลงรายการทางด้านซ้ายมือ และเขียนจำนวนเงินทางด้านขวามือ เขียนคำว่าหนี้สินและส่วนของเจ้าของ และนำบัญชีหมวดหนี้สินและส่วนของเจ้าของมาใส่ เขียนรายการทางด้านซ้ายมือ และเขียนจำนวนเงินไว้ด้านขวามือ เมื่อได้ยอดรวมแล้ว ผลบวกของทั้งสองด้านต้องเท่ากัน ถ้าทำแล้วไม่เท่ากันถือว่าผิดนะ เอาล่ะ เรามาดูการลงบัญชีทีละรายการกันเลย ขั้นตอนแรกสำคัญมาก เขียนหัวงบให้ครบทั้งสามบรรทัด บรรทัดที่หนึ่ง เขียนชื่อกิจการ บรรทัดที่สอง เขียนงบแสดงฐานะการเงิน บรรทัดที่สาม เขียนวันสิ้นงวดของบัญชี ต่อมาลงรายการสินทรัพย์ ประเภทของรายการของสินทรัพย์หมุนเวียน ได้แก่ เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้า ซึ่งหากมีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ให้นำมาหักออกจากยอดของลูกหนี้การค้า แล้วนำยอดที่ได้ลงในงบ ต่อไปเป็นรายการสินค้าคงเหลือ วัสดุสำนักงาน ค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า รายได้ค่าเช่าค้างรับ เมื่อลงครบทุกรายการแล้ว นำยอดทั้งหมดมาบวกเข้าด้วยกัน จะได้ยอดรวมของสินทรัพย์หมุนเวียน เรามาลงรายการประเภทของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนกันบ้าง ซึ่งรายการก็ได้แก่ เครื่องใช้สำนักงาน หักด้วย ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ รถยนต์ หักด้วย ค่าเสื่อมราคาสะสม นำยอดที่ได้มาบวกเข้าด้วยกัน จะได้ยอดรวมของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน นำยอดของทั้งสองบัญชีมาบวกกัน ก็จะได้ยอดรวมของสินทรัพย์ทั้งหมด
ยังไม่หมดนะ ยังมีต่อหน้าสอง ในส่วนหนี้สินและส่วนของเจ้าของ ให้ขึ้นหน้าใหม่ โดยการเขียนหัวงบ สามบรรทัดเหมือนเดิม บรรทัดที่หนึ่ง เขียนชื่อกิจการ บรรทัดที่สอง เขียนงบแสดงฐานะการเงิน ในวงเล็บเขียนคำว่าต่อ บรรทัดที่สาม เขียนวันสิ้นงวดของบัญชี ต่อมาลงรายการหนี้สินและส่วนของเจ้าของ เริ่มที่หนี้สินหมุนเวียน ซึ่งได้แก่ เจ้าหนี้การค้า ดอกเบี้ยค้างจ่าย นำยอดทั้งหมดรวมกัน จะได้ยอดรวมของหนี้สินหมุนเวียน ในส่วนของหนี้สินไม่หมุนเวียน ได้แก่ รายการเงินกู้ จากนั้นนำยอดของหนี้สินหมุนเวียนและหนี้สินไม่หมุนเวียนมาบวกเข้าด้วยกัน จะได้ยอดรวมของหนี้สินทั้งสิ้น และก็มาต่อกันที่รายการส่วนของเจ้าของ ได้แก่ ทุนนางสาวอาริยา บวก ยอดกำไรสุทธิ นำยอดที่ได้หักกับถอนใช้ส่วนตัว ก็จะได้ยอดรวมส่วนของเจ้าของ สุดท้ายนำยอดรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของมาบวกกัน ซึ่งยอดนี้ก็คือยอดรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ ส่วนนี้สำคัญให้เช็คดูว่ายอดรวมของบัญชีทั้งสองฝั่งเท่ากันหรือไม่ ถ้าเท่ากันก็แสดงว่าถูก ลงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย
อืม ถ้าเราลงสินทรัพย์หรือหนี้สินผิดนิดเดียว นี่ก็คือผิดหมดเลยใช่ไหม ใช่จ้า ลงผิดนิดเดียว คือจะทำให้ยอดไม่เท่ากัน นั่นก็ถือว่าผิด โอ้ รู้แล้ว สาเหตุที่ทำให้เราผิดอยู่นี่นี่เอง ต่อไปสอนงบแสดงฐานะทางการเงินแบบบัญชีหน่อยสิ เอาให้ครบสูตรไปเลย ได้ได้ เพราะเป็นเรื่องที่จะออกข้อสอบ ถือว่าเตรียมตัวไว้ก่อน ก่อนอื่นเราต้องเขียนหัวงบสามบรรทัด แพลวลองตอบสิว่ามีอะไรบ้าง อืม บรรทัดที่หนึ่ง เขียนชื่อกิจการ บรรทัดที่สอง เขียนงบแสดงฐานะทางการเงิน บรรทัดที่สาม เขียนวันสิ้นงวดของบัญชี ใช่ปะ ถูกต้องแล้วครับ ถือว่าความจำเรายังดีอยู่นะ ต่อมาแบ่งสินทรัพย์ไว้ทางด้านซ้ายมือ หนี้สินและส่วนของเจ้าของไว้ทางด้านขวามือ ยอดรวมของสินทรัพย์ทางด้านซ้ายจะต้องเท่ากับยอดรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของทางด้านขวามือ
เรามาดูวิธีลงบัญชีงบแสดงฐานะการเงินแบบบัญชีทีละรายการกัน ขั้นตอนแรกสำคัญมาก เขียนหัวงบให้ครบทั้งสามบรรทัด บรรทัดที่หนึ่ง เขียนชื่อกิจการ บรรทัดที่สอง เขียนงบแสดงฐานะการเงิน บรรทัดที่สาม เขียนวันสิ้นงวดของบัญชี จากนั้นขีดเส้นตัวทีเพื่อแบ่งฝั่งบัญชีแต่ละประเภท เริ่มที่บัญชีสินทรัพย์ก่อนเลย เรามาดูสินทรัพย์หมุนเวียนกัน รายการในสินทรัพย์หมุนเวียนได้แก่ เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้า นำยอดของลูกหนี้การค้าหักด้วย ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ต่อไปคือสินค้าคงเหลือ วัสดุสำนักงาน ค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า รายได้ค่าเช่าค้างรับ นำยอดที่ได้ทั้งหมดบวกเข้าด้วยกันเลยนะ ก็จะได้ยอดรวมของสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อด้วยสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน รายการของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนได้แก่ เครื่องใช้สำนักงาน นำมาหักด้วยยอดของค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ รถยนต์ นำมาหักด้วยยอดของค่าเสื่อมราคาสะสม นำยอดที่หักแล้วรวมกัน จะได้ยอดรวมของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เสร็จแล้วนำยอดของสินทรัพย์หมุนเวียน และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนรวมเข้าด้วยกัน เราก็จะได้ยอดรวมของสินทรัพย์ทั้งสิ้น มาดูฝั่งหนี้สินและส่วนของเจ้าของกันบ้างนะ หนี้สินหมุนเวียนมีทั้งหมดสองรายการได้แก่ เจ้าหนี้การค้าและดอกเบี้ยค้างจ่าย นำสองยอดนี้มาบวกเข้าด้วยกันเลย เราก็จะได้ยอดรวมของหนี้สินหมุนเวียน ในส่วนของหนี้สินไม่หมุนเวียน มีหนึ่งรายการได้แก่ เงินกู้ จะเห็นว่าบัญชีหนี้สินของเราลงครบแล้ว ก็นำยอดมารวมกันได้เลย รวมกันแล้วก็จะได้ยอดของหนี้สินทั้งสิ้น สุดท้าย บัญชีของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ ได้แก่รายการ ทุนนางสาวอาริยา บวกด้วย กำไรสุทธิ รวมยอดแล้วมาหักกับถอนใช้ส่วนตัวอีกยอด เราก็จะได้ยอดของบัญชี ส่วนของเจ้าของ นำยอดรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของรวมกัน ได้ยอดรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ เสร็จแล้วเช็คดูว่ายอดรวมของบัญชีทั้งสองฝั่งเท่ากันหรือไม่ ถ้ายอดเท่ากัน ก็แสดงว่าเราทำถูกต้องจ้า ลงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้
ยอดไม่เท่าแสดงว่าผิด ข้อควรระวังคือ การลงรายการสินทรัพย์ และรายการหนี้สินและส่วนของเจ้าของให้ถูกต้องใช่ไหม ถูกต้องแล้วจ้า เย่เย่ในที่สุดก็เข้าใจเสียที สอบปลายภาคนี้เรารอดแล้ว ใช่ใช่ยืนงงในดงงบแสดงฐานะทางการเงินตั้งนาน ก่อนจะกลับ เราจะบอกประโยชน์ของงบแสดงฐานะทางการเงิน เผื่อไว้อาจมีสอบข้อเขียน มีอะไรบ้างเหรอ ประโยชน์ของงบแสดงฐานะทางการเงิน หนึ่ง เป็นหลักฐานในการบันทึกรายการเปิดบัญชี เมื่อเริ่มรอบระยะเวลาบัญชีใหม่ สอง เป็นเอกสารรายงานทางรายการ และยังเป็นเอกสารใช้ประกอบการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน สาม ทำให้ทราบผลการดำเนินงานและฐานะการเงินของกิจการ จำไว้นะ ไม่แน่อาจออกข้อสอบ โอเคจ้า
โอเค